วันนี้ชวนเพื่อนๆมาทำน้ำชุบหยำน้ำชุบโจรเมนูน้ำพริกยอดฮิตจากปากใต้ทำง่ายๆไม่ต้องตำส่วนผสมน้อยงานนี้มีแต่ซอยซอยซอยครับกระเทียมก็จะหั่นเป็นแว่นบางๆแบบนี้ สำหรับพริกผมก็ใช้เป็นพริกจินดากับพริกขี้หนูผสมกันครับสำหรับเมนูนี้นะครับเราจะทานกับผักสดหรือว่าผักลวกนะครับผมหั่นเสร็จแล้วผมจะสับเล็กน้อยนะครับ แช่น้ำมะนาวไว้แบบนี้เนี่ยไม่มีดำเลยครับสำหรับกะปิถ้าเราต้องการให้มีความหอมให้เรานำมาย่างไฟก่อนเราก็จะได้กะปิหอมๆสุกแบบนี้นะครับใส่น้ำไม่ต้องเยอะนะครับเพราะว่าน้ำนี้เราจะไปใส่ในน้ำพริกด้วยพอน้ำเดือดก็ใส่กุ้งลงไปครับ สะดุ้งพอเปลี่ยนสีเราก็จะตักกุ้งไปหั่นซอยนะครับ นำกะปิที่เราย่างไฟใส่ลงไปก่อน น้ำต้มกุ้งของผมลงไปนะครับ ละลายกะปิก่อนก็จะใส่น้ำปลาเพิ่มน้ำตาลมะพร้าวครับ น้ำมะนาวพร้อมด้วยพริกครับแช่น้ำมะนาวไว้ผมก็จะใส่ชูรสนิดนึงครับชิมรสได้ตามชอบแล้วก็ใส่กระเทียมซอย หอมแดงซอยหอมแดงหั่นเต๋านะครับกุ้งที่เราซอยหั่นไว้ ขยำอีกรอบนึงครับเสร็จเรียบร้อย น้ำชุบหยำหรือว่าน้ำชุบโจรครับเสร็จเรียบร้อยพร้อมรับประทานแล้วครับเดี๋ยวมาชิมรสชาติกันดู